ไปดูถนนริมอ่างเก็บน้ำมาบประชันอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะฮะมีคนถูกยิงเนี่ยอยู่ในรถนะฮะกระบะแล้วสุดท้ายต้องรีบจอดแล้วก็ลงมาปั๊มหัวใจยื้อชีวิตทราบชื่อคือคุณเพ็ญประภาพละโพ นั่งอยู่ในรถกระบะแล้วก็มีคนร้ายประกบยิงซะรถพรุนเลยคุณผู้ชมครับ เราได้กล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุมาด้วยจะเห็นนะฮะว่ารถที่คุณเพ็ญประภานั่งมาบนกระบะคันสีขาวคันนี้ ขับไปตามทางบริเวณถนนริมอ่างเก็บน้ำแล้วเห็นว่าคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบ หลังจากนั้นดูช็อตต่อไปเลย กล้องวงจรปิดตัวนี้จะเห็นว่ารถที่คุณเพ็ญประภานั่งมาพยายามจะเลี้ยวขวา แล้วดูพฤติกรรมของมอเตอร์ไซค์นะนี่ เห็นมันชูมือแล้วก็ชี้ปืนไปทางท้ายรถแล้วจังหวะนั้นคือสาดกระสุนเข้าใส่ไม่ยั้งเลยแล้วมันก็กลับรถย้อนออกไปทางเดิม เส้นเดิมเลยกล้องวงจรปิดตัวเมื่อครู่ก็จะเห็นว่าคนก่อเหตุย้อนกลับมาคุณผู้ชมครับตำรวจกำลังเร่งสอบปากคำขณะที่กู้ภัยก็พยายามยื้อชีวิตของคุณเพ็ญประภาแล้วนี่คือไลฟ์ของทีมกู้ภัยในพื้นที่เพราะเพ็ญประภาเนี่ยถูกยิงเข้ากลางหลังทะลุไหปลาร้า กระสุนทะลุเข้าต้นคอบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายฮะคุณผู้ชมเธอเสียชีวิตแต่ขณะเดียวกันสภาพรถกระบะคันสีขาวที่เธอนั่งมาด้วยดูนะฮะเห็นรูกระสุนตรงบริเวณกระจกหลังไหมฮะ แล้วตรงบริเวณตัวถังตามลำตัวรถก็มีรูกระสุนอีกอย่างน้อยเนี่ย 2-3 รูนี่ตรงประตูแถวข้างไฟท้าย ถามว่าคนก่อเหตุเป็นใครกันแน่ตำรวจมีการสอบปากคำแล้วถามคนที่นั่งบนรถมาด้วยกันถามเบื้องต้นเลยแล้วบังเอิญว่าเราไปเจอกับนายธงชัยบุตรทองนั่งอยู่ในรถด้วย เขาบอกว่าผมจำได้คนก่อเหตุน่าจะเป็นนายมงคล บุญสมทบหรือนายเหม่งห้วยสะพานซึ่งเป็นลูกเขยของเพื่อนผมเอง เอาแล้วปมมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นะอันนี้ทางคุณธงชัยแกเล่าให้ฟัง ตัวของมือปืนเนี่ยไอ้มงคลเนี่ย มันมีเรื่องกับพ่อตามันเอง มีเรื่องทะเลาะกันถึงขนาดเอาปืนเนี่ยจ่อหัวกันเลยนะ แล้วผมเป็นคนเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหา คิดว่ามงคลหรือเหม่งมันน่าจะคอมเมนต์ผมแล้วก็แค้นผมในใจ มันก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วคงตั้งใจจะประกบยิงผมแต่กระสุนดันไปโดนเมียของลูกน้องผมที่นั่งมาบนรถด้วยกัน ซวยเลยลองฟังคุณธงชัยดูฮะ
อยู่ตรงช่วงไหนพี่
ห้วยร่วม
เลยไอ้ตรงเกือบถึงสนามกอล์ฟอะครับ เข้าไปเกือบถึงสนามกอล์ฟอะครับ
เข้าไปตรงนี้ใช่ป่ะตรงซอยสยามตรง
ห้วยสะพานฝั่งนู้นนะครับ
ของนู้น
ใช่ครับ
แล้วตอนที่ยิงเนี่ยพี่อยู่ในเหตุการณ์ไหม
อยู่ครับ
เขามายังไงคนที่ก่อเหตุอ่ะ
ขับรถสวนกันครับแล้ว
ขับรถสวนกัน
ครับทีนี้เขาก็เลี้ยวกลับมาคืนครับ
เดี๋ยวกลับมาแล้วมาตามมายิงเลย
ใช่ครับ
คือเรารู้จักไหมคนยิงอ่ะก่อนนั้นนั่นเนี่ย
รู้จักครับ
อ๋อเคยทะเลาะมาก่อนเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาขับผ่านแล้วเขาเห็นรถเราเขาจำรถได้เขาเลยตามมายิง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงไหน
นั่งอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ๋อนั่งอยู่ข้างหลัง
ครับ
ประตูหลังด้านขวา
ครับ
คือเขายิงเขาตรงกะยิงตรงคนขับถูกไหม
คุณผู้ชมคะทีมข่าวเราตามเรื่องนี้ต่อเพราะว่าก็อุกอาจนะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปแล้วอยู่ๆก็ยิงกันบนท้องถนน
อืม ครับ
เมื่อคืนนี้นายมงคลหรือว่านายเหม่งค่ะ
อืม
เข้ามอบตัวกับทางตำรวจนะคะแล้วเขาก็รับสารภาพว่าตัวเขาเป็นคนก่อเหตุเองเขาจำได้ว่ารถคันนี้เป็นรถของอดีตพ่อตาจริงๆที่เคยขับมากับพวกแล้วมารุมทำร้ายร่างกายเขาเมื่อตอน7 มิถุนายนที่ผ่านมาเพราะว่าพ่อตาต้องการให้เขาเลิกยุ่งกับลูกสาวของพ่อตา
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพอเห็นรถคันนี้ขับผ่านมาปุ๊บรู้สึกโกรธแล้วพกปืนมาพอดีค่ะก็เลยตามไปยิงกะว่าแค่จะยิงขู่เท่านั้นยิงไปทั้งหมด4 นัดแต่ว่าวิถีกระสุนมันพลาดไปโดนคนในรถจนทำให้เสียชีวิตมีบรรยากาศช่วงเอาตัวมาโรงพักค่ะ
มีอะไรอยากพูดไหมครับมีอะไรอยากพูดไหม
คนที่ลำบากใจในเรื่องนี้จะว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็คือคนกลางอะค่ะเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุคุณโมนามสมมุติอายุ18 ปีบอกว่าก็คบหากับสามีแล้วก็ลักษณะคือผูกข้อไม้ข้อมือกันผู้ใหญ่รับรู้แต่ว่าเลิกกันต้นปีค่ะเพราะว่าสามีไปเอาเมียเก่ากับลูกมาอยู่ด้วยก็เสียใจแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งกลับมาคบหากันใหม่ทีนี้พอกลับมาคืนดีกันใหม่พ่อของเธอไม่พอใจค่ะ แล้วพ่อกับเพื่อนพ่อเคยยกพวกไปรุมกระทืบสามีที่ห้องเช่าจริงๆจนเขาหัวแตกไอเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะยอมรับว่าพ่อผิดที่เอาพวกไปกระทืบเขา แต่สามีคงจะฝังใจจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนี่แหละเขาก็เลยไปเอาคืน
เขาไง
ครับ
เขาก็กลับไปเอาเมียเก่าขึ้นมานี่ หนูก็เสียใจอะไรเงี้ย หนูก็ย้ายออกย้ายหนีแล้วก็เขาก็ตามหากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง ก็คุยกันก็ตกลงกัน มันก็คือหนูกับเขาคือตกลงกันเข้าใจแต่ว่าพ่อก็คือไม่รู้ แล้วคือมารู้ที่หลังว่าหนูก็คือกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ
พ่อก็ไม่โอเค เพราะว่าพ่อก็พยายามไม่ให้ติดต่ออยู่แล้ว พ่อเขาก็คงจะ โกรธแทนลูกที่แบบว่าเขาก็เสียใจเขาก็เห็นตอนหนูเสียใจอะไรเงี้ยใช่
เขาก็ไม่อยากให้เรากลับมาเสียใจประมาณนั้น ครับ
แล้วเขาก็เอาพวกมากระทืบแฟนหนู ตอนนั้นพ่อหนูเขาก็ผิด
มากี่คนนะครับ
ใช่
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้เลยเราเดินทางย้อนกลับไปจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งไปเจอกับณัฐพงศ์เป็นหลานของเพ็ญประภา แล้วผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ท้ายกระบะนะคุณผู้ชมครับนั่งอยู่ท้ายกระบะวินาทีที่กระสุนมันดังปังปังปังแล้วทะลุกระบะไปเจาะร่างของเพ็ญประภาจนเสียชีวิต คือตัวณัฐพงศ์บอกว่าผมเห็นแล้วล่ะว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับประกบเข้ามาเทียบก็ไม่ได้เอะใจพอช่วงจังหวะกระบะ กำลังชะลอเตรียมเลี้ยวขวาตามกล้องวงจรปิดเนี่ย เห็นเลยว่าเขาควักปืนขึ้นมาใช้มือขวาแล้วสาดกระสุนเข้าใส่รถดังสนั่นเลยได้ยินชัดๆเนี่ย3 นัดผมนั่งอยู่ท้ายกระบะพยายามก้มตัวให้ตัวเล็กที่สุดมุดลงหมอบพอสิ้นเสียงปืนก็รีบกระโดดลงจากรถทันที แล้วก็เห็นว่าไอ้มือปืนเนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาด้วยก่อนจะหลบหนีไป คือเท่าที่ทราบน่าจะเป็นปมความขัดแย้งระหว่าง อาผมเนี่ยก็คือธงชัยกับพ่อตาของเขาเพราะตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าคือในเหม่งมงคลแต่ ลองคิดดูนะคุณจะขัดแย้งอะไรกันก็ตามแต่น้าสาวผมเพ็ญประภาต้องมาตายสังเวยจากคมกระสุนของคุณทั้งที่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
ตอนนั้นไม่เห็นครับตอนนั้นผมหันหน้าเข้ากระจก มาได้ยินเสียงเขายิงสามนัดแล้วผมค่อยก้มหลบครับ แล้วก็โดดลงรถ แล้วเขาก็ น้าผมพา น้าสาวออกไปครับ โดนยิงไปสามจุด ไม่ถูกกับเพื่อนของอาครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเคยเกิดเหตุอะไร อันนี้กลัวอยู่พี่ กลัวอยู่ครับกลัวเขามาเอาอีกรอบพี่ อันนี้ก็อยากเอาให้สุดนะครับ ตามคนตายผมก็อยากเอาให้สุดอะน้าผมด้วย
หนึ่งชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แล้วต้องมาตายจากความขัดแย้งของคนในครอบครัวของคนอื่นด้วยซ้ำโอ้ตอนนี้กำลังสอบปากคำอยู่ความคืบหน้าติดตามกับข่าวของอมรินทร์ทีวีนะฮะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ